นักศึกษาที่สนใจเรื่องใน Startup และ Tech เยอะขึ้น แต่ทำไมไม่รู้ว่ามีโอกาสแบบนี้อยู่ตลอดปีเลย Tasket เป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่กรณีที่อยากจะพัฒนา career ของตัวเอง ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยเด็กนักศึกษาไทย กรณีที่นึกถึงจะ career ในอนาคตใช่ไหมครับ มีปัญหาที่เขาพัฒนาตัวเองยาก เนื่องจากว่าการหาประสบการณ์งานเขาอาจจะยาก หรือว่ามันไม่รู้ว่า skill ที่จำเป็นใน job market ปัจจุบันนี้คืออะไร ทางเราก็เลยพยายามจะสร้างแพลตฟอร์มที่นักศึกษาคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วคือได้ทุกอย่างเกี่ยวกับ career ของเขา สามารถพบเจอ career path แล้วก็คือ learning ต่างๆ เพื่อมาหางานแรกของเขาได้ช่วงมหาลัยนะครับ ปี 3 ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆ อยากจะฝึกงานนะช่วงปี 3 ปิดเทอมประมาณ 2-3 เดือนนะครับ แล้วตัวเองก็เริ่มมีความสนใจในด้าน tech กับสตาร์ทอัพแต่พอพยายามจะหาแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บไซต์สักอย่างที่สามารถหาประสบการณ์เกี่ยวกับ tech หรือสตาร์ทอัพเนี่ยมันหาไม่ได้สักที ผมก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆสตาร์ทอัพหรือ tech company จะไม่รับ intern กันหรอ เลยมีการอีเมลหา founder ของสตาร์ทอัพในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ส่งอีเมลไปประมาณ 50 กว่าเจ้า แล้วจาก 50 เจ้าประมาณ 30 เจ้าบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วรับ intern ตลอดปีนะ ทางเราแค่ไม่มีวิธีที่จะโปรโมทหรือโฆษณาตำแหน่ง internship ของเขาได้ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนๆของผมตัวเอง ก็มีนักศึกษาที่สนใจเรื่องในสตาร์ทอัพและ tech เยอะขึ้น แต่ทำไมไม่รู้ว่ามีโอกาสแบบนี้อยู่ตลอดปีเลย ผมก็เลยมีการเริ่มสร้างเว็บไซต์จากตรงนี้ก่อน ตอนแรกสุดก็คือว่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นธุรกิจยิ่งใหญ่ขนาดนั้น นึกว่ามันเป็นแค่ปัญหาที่มหิดลมี เนื่องจากว่ามหิดลที่อยู่ที่ศาลายาใช่ไหมครับค่อนข้างไกลจากเมือง เลยคิดว่าการหา internship และประสบการณ์งานสำหรับเด็กมหิดลเนี่ยมันยากกว่ามหาลัยอื่น แต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วก็คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าจริงๆ แล้วมหาลัยอื่นก็มีปัญหาเช่นกัน มันยากมากที่การหาประสบการณ์งานตรงกับ เวลาที่ตัวเองว่างพอดี อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบริษัทที่ได้โปรโมทเยอะๆเนี่ยอย่างเช่นพวกบริษัทที่เป็น Big Tech นะครับหรือว่า Corporate เนี่ยเขาก็จะมีการจ้าง intern ล่วงหน้ามากๆ แล้วมีคนสมัครเป็นร้อยเลย แต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้รับงานจริง ๆ หรือว่าได้รับ internship จริงๆเนี่ยมันส่วนน้อย แล้วพอไปถึงจุดนั้นที่เพิ่งมารู้ตัวว่าเฮ้ยผมไม่ได้ internship ก่อนที่จะถึง summer break เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ ต้องรีบหาแต่หาที่ไหนใช่ไหมครับกลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่ทั่วประเทศมี แล้ว Southeast Asia as a region เนี่ยผมก็คิดว่ามีปัญหาเช่นกัน กรณีที่ทั้ง Southeast Asia ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น hotbed สำหรับสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถพบเจอกันได้ง่ายขึ้น ถ้ากรณี Tasket สามารถ grow ไปถึง next generation talent ทั้ง Southeast Asia นะครับปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น beta phase อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่ายังเป็น pre revenue stage นะครับ แล้วสิ่งที่ทางเรา เข้าใจคือเมื่อมากขึ้นมาได้ก็คือว่า job advertisement เนี่ยทางเราคิดว่ามันเริ่มเป็น business model ที่ไม่ sustainable ขั้นตอนแรกก็คือว่าถ้าทางเราเป็นบริษัทที่ช่วย talent pool เรื่องของ next generation คนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ มันยากที่จะชวนบริษัทเนี่ยมาโปรโมท job advertisement บนแพลตฟอร์มของเขา เนื่องจากว่า mindset ของเขาก็คือว่าให้การจ้าง intern เนี่ยมัน costly มันมีค่า training ค่าอะไรเดี๋ยว3เดือนเขาก็ไปแล้ว มันไม่คุ้มที่จะมาโปรโมท job หรือว่า internship position ในเป็นแนวของ advertisement แต่โอกาสมันมีอยู่ทำยังไงก็คือจะ acquire ลูกค้ายังไง ก็คือขั้นตอนแรกก็คือว่าการ post job post บน Tasket เนี่ยฟรีหมด จะเป็น entry job แล้วก็ internship position ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยการ post ในอนาคตก็จะมี three levels ที่จะเป็น revenue model ขั้นตอนแรกก็คือว่าเป็น talent solution กรณีที่คนต้องการเร็วๆเนี่ยทางเรามี talent marketplace แล้ว ที่ทีมงานของเราสามารถ source talent ออกมาให้คุณ ในคุณภาพเร็วๆได้ ใน fixed cost ด้วยเนื่องจากว่าทางเรามีฐาน database ของตัวเอง 2 ก็คือจะมีเรื่องของ premium model ที่ทำยังไงให้นักบริษัทเนี่ยสามารถคัดเลือก candidate ได้เร็วขึ้นตาม job description ของเขา โดยใช้ AI หรือ machine learning ในอนาคต นะครับ แล้วขั้นที่ 3 ก็จะมีเรื่องของ career development ผมคิดว่ามีปัญหาตรงที่ว่านักศึกษาไทยเนี่ยยังพัฒนาไม่พอสำหรับ ความต้องการของงานในปัจจุบันนี้ ทำยังไงให้สร้าง learning platform ที่นักศึกษาเองก็สามารถพบเจอ learning skill course ที่มันจำเป็นจริง ๆ กับบริษัท แล้วเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นในอนาคตก็คือว่า partner ของทางเราที่ provide education providers อย่างเช่นเป็น workshop หรือว่าเป็น boot camp ต่างๆเนี่ยเขาสามารถโปรโมทคอร์สของเขาได้บน Tasket แล้วทางเราก็จะมีการเก็บคอมมิชชั่นจากตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นก็คือจะมี 2 แบบก็คือว่า talent solution บริษัทหาคน แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็น learning marketplace ทำยังไงให้นักศึกษาพบเจอคอร์สแต่การเรียนรู้ให้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น แล้วเก็บคอมมิชชั่นจากตรงนั้น